KrAZ หกสามสองสอง ถือเป็นหนึ่งในรถบรรทุกทหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกและถูกยกให้เป็นตำนานของความแข็งแกร่งและทนทานจากประเทศยูเครน ความโดดเด่นของมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ขนาดหรือรูปลักษณ์ที่ดูทรงพลังเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงประวัติศาสตร์การใช้งานจริงในหลายพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสภาพถนนที่ยากลำบากและภารกิจทางทหารที่โหดเหี้ยม การออกแบบของ KrAZ หกสามสองสอง ได้รับการเน้นย้ำถึงความสามารถในการบรรทุกหนัก ความทนทานต่อทุกสภาพอากาศและสมรรถนะที่สามารถขับเคลื่อนผ่านเส้นทางที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนน้ำท่วมหรือภูเขาสูงรถรุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพหลายประเทศ รวมถึงการใช้งานในโครงการด้านวิศวกรรมและงานโยธาขนาดใหญ่ในภาคพลเรือนด้วย จุดแข็งหลักที่ทำให้ KrAZ หกสามสองสอง เป็นที่จดจำคือการขับเคลื่อนแบบ หกคูณหก ที่ให้กำลังมหาศาลต่อทุกล้อทำให้สามารถไต่ขึ้นทางลาดชันหรือฝ่าฝืนเส้นทางที่รถทั่วไปไม่สามารถไปถึงได้ อีกทั้งการออกแบบโครงสร้างยังใช้เหล็กคุณภาพสูงที่ทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนทำให้รถรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานแม้ต้องเผชิญกับการใช้งานหนักอย่างต่อเนื่อง ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า KrAZ หกสามสองสอง ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของความแข็งแรงและสมรรถนะเอาไว้ แต่มีการปรับปรุงในหอลายจุดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของยุคใหม่ เริ่มจากระบบเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีพลังมากขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง โดยใช้เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากล แม้จะเป็นรถที่เน้นภารกิจทางทหาร แต่ก็ไม่ละเลยการออกแบบให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเพื่อลดต้นทุนการใช้งานระยะยาว ระบบเกียร์ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้นและรองรับแรงบิดที่สูงกว่าเดิม การควบคุมจึงมั่นใจและนุ่มนวลขึ้นในทุกสภาพเส้นทาง ด้านประสิทธิภาพในการขับขี่ยังคงเป็นจุดขายสำคัญเพราะ KrAZ หกสามสองสอง สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า สิบ ตันและลากจูงได้มากกว่านั้นหลายเท่า โดยยังคงรักษาเสถียรภาพที่ดีแม้ต้องเดินทางผ่านพื้นที่ทุรกันดาร ความทนทานของระบบกันสะเทือนและโครงสร้างใต้ท้องรถยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่า รถคันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเผชิญกับความท้าทายจริงในสนาม แม้ว่า KrAZ หกสามสองสอง จะถูกพัฒนามาเพื่อการใช้งานเชิงยุทธวิธีเป็นหลัก แต่ในด้านการออกแบบภายในก็มีการใส่ใจต่อผู้ขับและผู้โดยสารมากขึ้น ห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้กว้างขวางขึ้นและติดตั้งเบาะนั่งที่ให้ความสบายมากกว่ารุ่นก่อนก่อนการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อความสะดวกในการใช้งานยามปฏิบัติภารกิจยาวนาน ระบบปรับอากาศและระบบระบายอากาศถูกติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อรองรับการทำงานในสภาพอากาศร้อนจัดหรือหนาวจัด ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกออกแบบมาให้มีความจุมากและยืดหยุ่นต่อการใช้งาน ทั้งหมดนี้ทำให้ KrAZ หกสามสองสอง ไม่เพียงแค่เป็นรถทหารที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นพาหนะที่ใส่ใจต่อประสบการณ์ของผู้ใช้งานในระยะยาวเช่นกัน